ตัวใหญ่ไหมคะ
นี่คือความสนุกที่จะเกิดขึ้นในทุ่งแสงตะวันตอนนี้ค่ะ
งอนในก้นตัวใหญ่ไหม เห็นขีดได้ไหมคะ
ก่อนไปรับชมอย่าลืม Subscribe และเปิดแจ้งเตือน
เยอะไหม เยอะมากเลยใช่ไหม ชอบไหม
PAYAI TV ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้เรื่องราวจะพิเศษมากเลย เพราะว่าจะเป็นเรื่องนกกระเรียน คือนกกระเรียนเนี่ยแทบจะกลายเป็นตำนานไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าหายไปจากธรรมชาติ เหลืออยู่เฉพาะในพื้นที่เพาะเลี้ยง ต่อมาพยายามนำไปปล่อยในพื้นที่ธรรมชาติ คำถามคือปล่อยไปแล้วเขาจะรอดไหม ดูแลตัวเองได้หรือเปล่า โชคดีค่ะ ในพื้นที่ที่เอาไปปล่อยชาวบ้านเด็กๆเข้าใจวิถีชีวิต ได้มีการเรียนรู้แล้วก็สังเกตชีวิตนกด้วย วันนี้ไปดูการสำรวจนับนกกระเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไปดูด้วยกันค่ะ ความสำเร็จ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยค่ะ นกกระเรียนพันธุ์ไทยได้หวนคืนสู่ธรรมชาติ โบยบินอิสระ เป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจ จากความมุ่งมั่น แรงกายแรงใจ รวมพลังกัน ศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทย บุรีรัมย์ คึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ก็คือนกเนี่ยเข้ามาใช้พื้นที่
ทีมนักวิจัยทีมอาสาสมัครจากทั่วประเทศมารวมตัวกันจะสำรวจประชากรนกกระเรียน
ก็ขอบคุณทุกคนก่อน เจ้าหน้าที่เขตทั้งเจ้าหน้าที่ขององค์การสวนสัตว์และก็ทีมอาสานะครับ
เด็กๆก็จะมาช่วยนับนกด้วย กลุ่มนี้จากโรงเรียนสวายสอประชาบูรณะ อยู่ใกล้ศูนย์เรียนรู้ แม้จะเคยเห็น เคยเจอนกกระเรียนแล้ว แต่ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอค่ะ
ในปี พ.ศ. 2559 123
โหสูงเท่านกเลย
ศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทย อยู่ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก พื้นที่ชุ่มน้ำขนาด 3,000 กว่าไร่ บริเวณนี้เป็นแหล่งนกกระเรียนพันธุ์ไทยนับร้อย เป็นที่อยู่ที่กินของนกประจำถิ่นและนกอพยพด้วยค่ะ แวะเวียนกันมา บางชนิดอยู่ประจำ บางชนิดมาหากินตามฤดูกาล รวมๆแล้วประมาณ 170 กว่าชนิด
บอกพี่ต้องหน่อยเห็นนกอะไรไหม นกสีอะไร ใช่
นกสีขาว
นกสีขาว อันนี้เป็น bird guide นะครับ หน้าตาสีขาวเป็นนกอะไร
อันใดเลย อันนี้กับผสม
ลองอ่านดูได้ไหม นกนางนวล
พี่ต้อง
มีสีดำสีขาวแปลว่ามีกี่ชนิดครับผม
เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ชวนเด็กๆมาทบทวนความรู้
สองชนิดใช่ไหมสีดำสีขาว
ฝึกสังเกต
ทีนี้เราอาจจะ
จดจำลักษณะต่างๆของนกแต่ละชนิด
เขาเรียกว่านกคูดนกอีล้ำแล้วก็อะไรอีกที่เป็นสีดำนกกาน้ำเล็ก เห็นสีอะไรไหมคะ เยอะไหมเยอะมากเลยใช่ไหมเป็นชอบไหม เดี๋ยวเราจะไปชมนกกระเรียนกันด้านนู้นกันนะครับเดี๋ยวไปชมด้านนี้กันเลยครับ วิธีแยกเพศของนกกระเรียนนะผมเราให้สังเกตห่วงขานะผมว่าอยู่ข้างไหนครับผมจะเป็นขวาตัวผู้ซ้ายเพศเมียนะครับผม ตัวใหญ่ไหมนกกระเรียน มองในกล้องตัวใหญ่ไหมทีนี้เราให้สังเกตคอเขากำลังทำอะไรอยู่ผมคอสีแดงใช่ไหมลำตัวสีเทา ใช่ไหมคะ
เจอแล้วค่ะ นกกระเรียนพันธุ์ไทย อยู่ทางนี้
แปลว่าเราพบเห็นนกกระเรียนแล้วนั่นเอง เขาทำอะไรอยู่ครับผม
กี่คน
จิกขนก็เป็นการทำความสะอาดของเขานะครับผม
หันมามองเรา
หันมามองเราด้วย <laughs> มองดูว่าอิริยาบถเขาทำอะไรอยู่เนาะ
นกกระเรียนมีทั้งอยู่แบบ
เห็นคะเนาะ
รวมฝูงกันแล้วก็อยู่เป็นคู่คู่
การว่าเขาเนี่ย วันนี้มันแยกกันอาจจะเป็น ตัวเมียกกไข่
ถ้ามีคู่แล้วจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยค่ะ ถ้าเห็นตัวเดียวแบบนี้ อาจจะกำลังสลับกันทำหน้าที่หาอาหาร อีกตัวหนึ่งกกไข่เฝ้ารังค่ะ
นี่เขากำลังเดินมาหาเราแล้ว ค่อยๆเดินเข้ามาแล้ว
โชคดีมากเลยนะคะเนี่ย ได้สังเกตใกล้ๆแบบนี้
เขากำลังเดินเข้ามาหาเรา
คล้ายๆฟลามิงโก้ไหม แต่ว่าเราสวยกว่าไหม <laughs> สวยกว่าใช่ไหมครับผม
นกกระเรียนมันอยู่แถวๆดอกบัวค่ะ มันใช้ปากในการจิกทำความสะอาดค่ะ เหมือนเราอาบน้ำ มันชอบไปหาอาหารแล้วมาให้ลูกมันกินค่ะ มีปลา มีกุ้ง มีหอย
มีหอย
มีข้าว
มีข้าว
มีป
ปู
ู หญ้าแห้วทรงกระเทียม
น้องๆครับนี่ครับเขากำลังกินน้ำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มสำรวจนกกระเรียนในพื้นที่ธรรมชาตินะครับห่วงขาก็บ่งบอกถึงเพศถ้านกไม่มีห่วงขาน่ะแปลว่าเป็นลูกนกที่เกิดใหม่จากธรรมชาตินั่นเองเราก็ต้องช่วยกันสังเกตด้วยนะว่านกป่วยหรือเปล่าหรือเขาขากระเพกไหมเขาได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าประมาณนี้นะผมจะเป็นตัวชี้วัดนะผมว่ามีอัตราการเกิดในธรรมชาติหรือเปล่าเขาสามารถอาศัยอยู่รอดได้ในธรรมชาติไหมนั่นเองครับผมในการสำรวจในวันนี้นะครับ
กิจกรรมอาสานับนกกระเรียนครั้งนี้จัดเป็นครั้งแรกเลยค่ะ นกกระเรียนตัวสูงใหญ่ สูงประมาณ 150-180 เซนติเมตร พูดง่ายๆว่าสูงเท่าคนเลยค่ะ ตัวสูงมาก บินก็สง่างาม ตัวโต พื้นที่หากินจึงกว้างใหญ่ การสำรวจนกเลยต้องวางแผนและประสานงานกันให้ดี เริ่มแต่เช้าแบ่งเป็น 5 กลุ่ม จะกระจายกำลังกันออกสำรวจพร้อมๆกัน จะได้ไม่นับซ้ำซ้อน
อยากให้น้องๆครับผมช่วยกันสังเกตซ้ายขวานะผมว่าเราพบเจอนกกระเรียนหรือเปล่านะผมแล้ว ป่ะใกล้ถึงแล้วป่ะ อย่าลืมมองซ้ายมองขวาเลยนะเผื่อเห็นนกกระเรียน
เด็กๆรับผิดชอบพื้นที่ใกล้ศูนย์เรียนรู้ และรอบสันอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก
ก็ จะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับผมที่เราจะไปสำรวจนกกระเรียนกันนะครับหนึ่งเลยเราจะไม่ตะโกนเสียงดังเราจะมีระยะห่างสัก 200-300 เมตรในการสำรวจนกกระเรียนโอเคไหมครับผม โอเคพร้อมแล้วอ่ะลุยกันเลยป่ะ ลองสำรวจดูให้สำรวจระบบ นิเวศก่อนมีนกอะไรมั่ง
เจอแล้วค่ะ นกกระเรียนกำลังกกไข่เฝ้ารัง โชคดีจังเลย แต่ว่าต้องระวัง ดูไกลๆ และอย่าส่งเสียงรบกวนค่ะ
เขาจะทำรังเหนือน้ำสูงขึ้นเหนือน้ำ30 เซนติเมตรเขาก็จะใช้เศษวัสดุโดยรอบนะครับถ้าเป็นหญ้าเขาก็จะใช้หญ้าพวกกิ่งไม้แบบนี้นะครับผมใหญ่ไหม เขากำลังทำอะไรอยู่ฟุกกกไข่อยู่ใช่ไหมตอนนี้ ตัวผู้และตัวเมียเขาสามารถกกไข่ได้กันทั้งคู่เลยนะครับจะสลับกันหากินแล้วก็เฝ้ารังนะคะลองดู
วันนี้หนูเจอนกกระเรียนสำรวจนกกระเรียนได้2ตัวแล้วค่ะ ตัวแรกมันจะทำความสะอาดค่ะ เขาแบบน่าจะก้มหัวลงนะคะ เพราะตอนนั้นหนูก็เห็นมันก้มหัวลงแล้วมันก็มองมาหาหนู แปลว่ามันสวัสดีทักทายค่ะ ตัวที่สองมันจะกกไข่ค่ะ เป็นเพศผู้ ลักษณะท่าทางมันจะหมอบลงค่ะ แล้วก็กกไข่ บางทีไข่มันจะอยู่ในกันแทนา แต่อันนี้มันอยู่ในน้ำค่ะ มันน่าจะเอาฟางหรือเอาดินนะคะ มากบ ปกติมันจะอยู่เป็นคู่มี2ตัว ตัวหนึ่งที่จะกบไข่อยู่ในรังค่ะ อีกตัวหนึ่งน่าจะไปหาอาหาร เราต้องมองซ้ายมองขวา
มองซ้ายมองขวา ค่ะ
แล้วก็ต้องเงียบๆเวลาเข้าใกล้นก
ไม่งั้นมันจะแตกตื่นอะค่ะ
มันจะแตกตื่นแล้วมันก็จะแบบ หายไปเลยค่ะ แล้วมันจะทิ้งลูกของมันไว้
หันมามองกล้องด้วยหันมามองพวกเราใช่ไหมเขาเห็นพวกเราหรือเปล่า
การได้เห็นนกกระเรียนกกไข่เฝ้ารัง ถือเป็นความสำเร็จหนึ่งของการปล่อยนกกระเรียนสู่ธรรมชาติ นกกระเรียนพันธุ์ไทยเกือบจะกลายเป็นตำนานไปแล้วนะคะ คือเมื่อสัก 40-50 ปีก่อน นกกระเรียนหายไปจากธรรมชาติ จนถือว่าสูญพันธุ์ไปจากเมืองไทย มีเฉพาะนกที่อยู่ในกรงอนุรักษ์ไว้ สวนสัตว์นครราชสีมาศึกษาเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ และทดลองปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเมื่อปี 2554 ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก บุรีรัมย์ ทยอยปล่อยไปทีละปี ปล่อยไปแล้ว 166 ตัว ติดตามเฝ้าสังเกตนกอยู่สบายไหม เป็นอย่างไรบ้าง นกกระเรียนขนาดใหญ่ค่ะ ชอบอยู่ตามพื้นที่ชุ่มน้ำ แล้วก็ในนาข้าว กินกุ้งหอยปูปลาสัตว์น้ำขนาดเล็กแมลง ไปจนถึงพืชน้ำ
แต่เดินจากตรงนู้นน่ะนะ
อะไรนะพี่น็อต
เจอนกกระเรียนครับพี่
พี่น็อตตาดีมากเลยค่ะ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ทางโน้น
ขึ้น GPS ใช่ไหมครับพี่
ใช่ขา ขวามีห่วงขา สีเขียว กำลังหากินเลยครับเด็กๆ
โอ้ยโชคดีมากเลย สองตัว
ตัวแต่พี่ยังไม่เห็น
สุดๆเลยพี่
ห่วงขา
จริงไหมล่ะ ใช่
เห็นขาไหม
เด็กๆสังเกตดูห่วงขาสิลูกมีห่วงขาด้านซ้ายด้านขวาไหม
ห่วงขาเอาไว้ทำอะไร
ห่วงขาจะบอกว่าเราปล่อยไปชุดไหนปล่อยเหยื่อเป็นเพศอะไร
ห่วงขาอยู่ฝั่ง ขวา
เป็นตัวเมียครับตัวนี้
ตัวนี้มันจะมีอีกตัวฝั่งนี้ มันกำลังหาอาหาร อยู่เป็นคู่ค่ะ คอมันจะแดงกว่า แดงแป๊ดเลย <laughs>
ทุ่งข้าวแบบนี้ อยู่ในละแวกห้วยแสงเหนือ เป็นจุดที่นักวิจัยปล่อยนกกระเรียนคืนถิ่นรุ่นแรกๆเลยค่ะ นกกระเรียนในนาข้าวทำให้เรารู้อะไรบ้าง อย่างแรก ชาวบ้านและชุมชนร่วมช่วยดูแลค่ะ หลายหมู่บ้านที่ทำนารอบๆที่อยู่อาศัยของนกกระเรียน เปลี่ยนไปทำนาอินทรีย์ จากที่เคยไล่นกที่มารบกวนนาข้าว กลายเป็นตอนนี้รู้แล้วว่า นกกระเรียนช่วยกำจัดวัชพืช พวกหอยเชอรี่นี่ของโปรดเลย นกอยู่ได้ ชาวนาอยู่สบาย ปลอดภัยหายห่วงค่ะ
นั่นไงนกกระจิบ
อะไรจับจับจับ
เดี๋ยวเราสรุปข้อมูลกันนิดหน่อยก่อนจะ
นักสำรวจนกมารวมพลสรุปงาน แต่ละกลุ่มเจอนกกระเรียนกันกี่ตัวคะ
ก็เราเจอทั้งหมดรวมทั้งสิ้น 18 ตัวนะคะ ค่ะ ก็เราเจอที่ตรงห้วยแสงเหนือ ก็จะมีคู่วันชัยที่อยู่2ตัวตรงนั้น มีลูกเหมือนกันแต่น่าจะลูกแยกไปแล้ว
ทีมที่2ก็เป็นฝั่งของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด ทีนี้เราเจอที่มีลูกที่ชัดเจนที่เจอก็คือ2ครอบครัว
เจอทั้งหมด3ครอบครัว
ก็มีชาวบ้านแถวนั้นที่เขาบอกว่าจะมี เห็นครอบครัวนกอยู่สองจุด3จุด
เขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาบอกเราว่าตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ชาวบ้านเขา happy ไหมที่มีนกจากที่เราสังเกต
แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขาก็ช่วยกันอนุรักษ์เหมือนกันบอกว่าชาวบ้านแถวนี้เราช่วยกันอนุรักษ์หมดเลยไม่ได้ทำร้าย
ปีนี้อาสาสมัครสำรวจนกกระเรียนพันธุ์ไทยในธรรมชาติพบทั้งหมด 42 ตัว เจอทั้งพ่อแม่และลูกนกรุ่นใหม่ที่เกิดเติบโตในธรรมชาติ
แล้วนกกระเรียนมันชอบทายอย่างไร
มันบอกมาเป็นกลุ่ม กี่คนจะมักทาต้นนกกระเรียนกบเขา
โอ้ คอยมักนกกระเรียนตอนมันกลางปีกเนี่ยมันงาม
ตอนมันกลางปีก
โอ้คือการเจ้าละมันต้องมันกี่คน
อีกคือกัน
ฟังความรู้สึกของนักสำรวจ นักดูนกกระเรียนรุ่นเด็กบ้าง
กี่ชนิดเรียกทำกาบอกมา
หนูชอบนกกระเรียนมากที่สุดค่ะ เพราะนกกระเรียนมันดูสวยค่ะ เวลาได้เห็นนก มันดีใจ เจอกี่ครั้งก็ไม่เบื่อค่ะ
วันนี้ผมจำได้ว่าผมเจอ6ตัวครับ อยู่ตามตรงกันแทนาบ้าง เจอตรงนาบ้าง อยู่ตรงงอบัวบ้าง แล้วก็เจอนกอีกหลายสายพันธุ์เยอะแยะ
อยากให้นกกระเรียนมีจำนวนเยอะๆ จะได้ไม่ต้องสูญพันธุ์ค่ะ อยากให้เขามีที่อยู่มีอาหารค่ะ ถ้าอยากมาดูนกกระเรียนใกล้ๆ ก็มาที่บุรีรัมย์ค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากค่ะ
การนับนกในธรรมชาติจะทำให้เราได้รู้ว่า ในพื้นที่เป้าหมายเนี่ยมีนกรอดชีวิตกี่ตัว แล้วก็มีพฤติกรรมอย่างไร ข่าวดีก็คือเริ่มเห็นลูกนกรุ่นใหม่ๆ ที่ใช้ชีวิตร่วมกับพ่อแม่แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าโอกาสที่นกกระเรียนจะรอดในสังคมไทยชัดเจนขึ้นค่ะ ดีใจที่เด็กๆและชาวบ้านช่วยกันดูแลนกแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าคนเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ